รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิธีดูแลแผลบนร่างกายให้หายเร็ว ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับนายแพทย์การุณ ตรงนำชัย อดีตศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผันตัวมาเป็นนวัตกร นำประสบการณ์ด้านการรักษาแผลมาต่อยอดคิดค้นจนวิจัยและพัฒนาแผ่นปิดแผลจากไฮโดรเจลได้สำเร็จขึ้นทะเบียนอยู่ในบัญชีนวัตกรรมไทย
ผมเป็นหมอผ่าตัดเด็ก ผมจำได้ว่าเด็กเห็นหน้าผมเนี่ยข้างนอกโรงพยาบาลนะพวกมันวิ่งหนีเลยมันเจ็บไม่ว่าทำแผลหรืออะไรก็แต่มันเจ็บและสิ่งที่ผมเห็นในโรงพยาบาลวัสดุสิ้นเปลืองทั้งหลายแหละนำเข้าเกือบทั้งหมดเรายืนจมูกคนอื่นหายใจตลอดสิ่งนี้ทำให้ผมต้องการพัฒนาอะไรบางอย่างทำให้ผมเข้าไปทำงานชิ้นนี้
นายแพทย์การุณแนะหลักสำคัญที่ทำให้แผลหายเร็ว ดูแลแผลเมื่อเกิดแผลประเมินความรุนแรง
ง่ายๆเลยแผลที่ควรไปโรงพยาบาลคือแผลลึกแผลที่มีเลือดออกมากมีดบาดนิ้วถ้าเลือดออกปี๊ดปิดปิดสิ่งที่ต้องสงสัยคือมันตัดเส้นเลือดแดงหรือเปล่าถ้าตัดเส้นเลือดแดงมันไม่หยุดง่ายๆแน่ควรไปโรงพยาบาลที่สองถ้าแผลลึกมากๆคุณควรจะไปโรงพยาบาลเย็บแผลจะทำให้แผลหายเร็วกว่าแต่ถ้าแผลที่มันตื้นตั้งแต่หนังกำพร้าจนถึงหนังแพ้แค่หนึ่งในสามหรือไฟไหม้น้ำร้อนลวกไม่ลึกมากอย่างนี้คุณทำแผลเองได้อาจจะใช้ห้องพยาบาลของที่ทำงานคุณหรือตัวคุณเอง
ดูแลความชื้นบริเวณแผล
แผลต้องชื้นแต่ไม่แฉะแล้วก็ไม่แห้งแผลแห้งเกินไปเซลล์มันส่งคำสั่งกันไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าแผลแฉะมีน้ำเชื้อโรคก็จะเข้าไปจะทำให้แผลเน่าถ้าเป็นแผลต้องไม่โดนน้ำเชื้อโรคในสิ่งแวดล้อมมันจะเข้าไปตามน้ำลงไปสู่แผลก็จะติดเชื้อ
แล้วต้องปิดแผลไหมครับ
ถ้าปิดแผลได้ให้ปิดน้ำเหลืองตัวเราเนี่ยสุดยอดอาหารของเชื้อโรคนะครับเราไม่ปิดแผลเนี่ยเชื้อโรคเข้าไปมันจะโตมันจะแพร่พันธุ์แล้วจะทำให้เราติดเชื้อหนักขึ้นเพราะฉะนั้นการติดแผลเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำแต่บางพื้นที่เช่นที่หน้าบางทีเนี่ยเขาเปิดเพราะว่าเลือดมันเลี้ยงที่หน้าเยอะแล้วการติดแผลที่หน้ามันดูไม่สวยเขาถึงเปิดแต่จริงๆเนี่ยการปิดแผลน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการเปิดแผล
ดังนั้นวัสดุติดแผลจึงมีบทบาทสำคัญ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นแผลปั๊บไปทำแผลหมอก็จะบอกว่ามาทำแผลทุกวันอย่าให้แผลโดนน้ำพอเปลี่ยนแผลทีก็ลอกเลือดออกซิบๆเจ็บก็เจ็บผมไม่ได้อยากไปทำแผลหรือบางคนก็ทิ้งมันไว้เลยสิบสี่วันเปิดแผลเนื้อมันงอกขึ้นไปบนบนในวัสดุติดแผลลอกมันก็เป็นแผลอีกเจ็บ เพราะฉะนั้นทำให้มีคำว่า ideal wound dressing ก็คือแผ่นติดแผลในจินตนาการที่หมออยากได้ไม่ติดก้นแผลป้องกันเชื้อโรคเข้าระงับกลิ่นให้ความชุ่มชื้นกับแผลซึ่งมันมีวัสดุที่ค่อนข้างตอบโจทย์อันนี้แล้ว
ปัจจุบันทั่วโลกจึงมีวัสดุติดแผลแบบก้าวหน้า
Advanced Wound Dressing แผ่นติดแผลก้าวหน้าเช่นการควบคุมความชื้นไม่ให้น้ำมันมากเกินไปให้ความชื้นมันเหมาะที่แผลจะหายไม่ติดแผล
รวมทั้งนวัตกรรมล่าสุดที่ผลิตได้โดยคนไทย
ไฮโดรเจลคือ Ideal Wound Dressing อันนี้เป็นสิ่งที่เขายอมรับกันการที่วัสดุติดแผลสามารถลอกโดยไม่ทำลาย เนื้อเยื่อใหม่ได้เป็นสิ่งที่ดีครับเรารู้ว่าตัวน้ำเหลืองตัวน้ำที่ออกจากแผลเป็นตัวที่ทำให้แผลเนี่ยติดเชื้อเราก็หาวัสดุเข้ามาดูดซึมทำให้มีการติดเชื้อที่ลดลงเรารู้ว่าถ้าแผลมันลึกมากๆลดความกว้างของแผลลงแผลก็จะหายได้เร็วขึ้นแล้วเป็นแผลเป็นน้อยที่สุดแผลถ้าหายเร็วเท่าไหร่แผลเป็นก็น้อยลงเท่านั้น
อาหารล่ะครับ หลายคนเชื่อว่ากินไข่แล้วจะเป็นแผลเป็น
<laughs> ไม่เป็นครับ มันเป็นอยู่แล้วถ้าลดระยะเวลาของการอักเสบได้ก็จะเป็นแผลเป็นน้อยอาหารไม่เกี่ยวครับ
และต้องกินอะไรให้แผลหายเร็วครับ
กินไปเถอะ แผลมันก็หายเองคุณรักษาให้มันดีกินได้ทุกอย่างแต่อย่าให้แผลโดนน้ำลดการอักเสบการติดเชื้อใช้วัสดุติดแผลที่ดี
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
การทำให้แผลหายเร็วมันขึ้นกับหลายปัจจัยร่างกายเราก็มีกระบวนการซ่อมตัวเองได้ถ้าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์ไม่มีปัญหาอย่างอื่นแผลก็จะหายตาม process ของมันแต่เราจะช่วยมันได้โดยทำสิ่งแวดล้อมให้เหมาะที่เซลล์จะเติบโตเพื่อจะหายได้ดี
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์